ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย สื่อมวลชนและผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมรู้สึกเป็นเกียรติ และยินดีอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีปล่อยขบวนรถดับเพลิงชนิด สี่คูณสี่ พร้อมเครื่องสูบน้ำชนิดหาบหาม ในวันนี้ ผมและคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานคร ได้ให้ความสำคัญติดตามความคืบหน้า ในการดำเนินการกรณีรถและเรือดับเพลิง ตามนโยบายของหม่อมราชวงศ์สุขุมาล ภูริพัฒน์ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครมาโดยตลอด และหลังจากที่
ในดวงตรามีเครื่องหมายไว้สัมพันธ์ องค์อินทรงเอราวัณยามเยื้องข้า พระหัตถ์ซ้ายอมรินทร์ทรงของ พระหัตถ์ขวาวชิราวุธคู่ไทย กรุงเทพมหานครเด่นศักดิ์ศรี จะสิ่งไหนทั้งมวลมีพร้อมนำให้ เหล่าประชาร่มเย็นสุขใจ ประชาร่มเย็นด้วยบ้านเมืองเราศิวิไลทั่วทินเอ่ย
คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัยบุกบันฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใดไม่นำตาอยู่สุขเถิดประชาเหล่าของข้าจะคุ้มภัยสัญญาณดังเมื่อใดจะพร้อมไปในทันทีสปภกทมขอสัญญาด้วยหัวใจ รักษาเกียรติวินัยยึดมั่นในคุณความดีเสียสละความสบายฝึกฝนกายใจเต็มที่เข้มแข็งสามัคคีทำหน้าที่อย่างภูมิใจเราคือสุภาพบุรุษนักผจญเพลิงอย่ามัวหลงระเริงราศรัทธาจะเสื่อมคลายอาสาทุกคนเป็นเพื่อนกันคือเพื่อนตายยืนหยัดสู้เคียงกายมีภัยมีเรา คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัยบุกบันฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใดไม่นำตาอยู่สุขเถิดประชาเหล่าของข้าจะคุ้มภัยสัญญาณดังเมื่อใดจะพร้อมไปในทันทีสปภกทมขอสัญญาด้วยหัวใจ รักษาเกียรติวินัยยึดมั่นในคุณความดี
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งค่ะ
ราศรัทธาจะเสื่อมคลายอาสาทุกคนเป็นเพื่อนกันคือเพื่อนตายยืนหยัดสู้เคียงกายมีภัยมีเรา คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัยบุกบันฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใดไม่นำพาอยู่สุขเถิดประชาเหล่าพ้องข้าจะคุ้มภัยสัญญาณดังเมื่อใดจะพร้อมไปในทันทีสปภกทมขอสัญญาด้วยหัวใจ รักษาเกียรติวินัยยึดมั่นในคุณความดีเสียสละความสบายฝึกฝนกายใจเต็มที่เข้มแข็งสามัคคีทำหน้าที่อย่างภูมิใจเราคือสุภาพบุรุษนักผจญเพลิงอย่ามัวหลงระเริงราศรัทธาจะเสื่อมคลายอาสาทุกคนเป็นเพื่อนกันคือเพื่อนตายยืนหยัดสู้เคียงกายมีภัยมีเรา คุณธรรมกล้าหาญเชี่ยวชาญกู้ภัยรวมพลังร่วมแรงใจปกป้องภัยให้ประชานี่คือนักผจญเพลิงเผชิญเหตุอย่างหาญกล้าแม้จะเหนื่อยและอ่อนล้ายังเดินหน้ากล้าสู้ไปอุทิศตนอย่างแน่วแน่มุ่งมั่นแก้ต้นเหตุภัยบุกบันฝ่าฟันไปเสี่ยงเพียงใดไม่นำพาอยู่สุขเถิดประชาเหล่าของข้าจะคุ้มภัยสัญญาณดังเมื่อใดจะพร้อมไปในทันทีสปภกทมขอสัญญาด้วยหัวใจ รักษาเกียรติวินัยยึดมั่นในคุณความดีเสียสละความสบายฝึกฝนกายใจเต็มที่เข้มแข็งสามัคคีทำหน้าที่อย่างภูมิใจเราคือสุภาพบุรุษนักผจญเพลิงอย่ามัวหลงระเริงราศรัทธาจะเสื่อมคลายอาสา ทุกคนเป็นเพื่อนกันคือเพื่อนตายยืนหยัดสู้เคียงกายมีภัยมีเรา